Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง พี วาย บี Finland Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ตลาดตลาดหน้าแห่งหนึ่งนะครับผมตลาดนกฮูกกุ๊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 กนะครับผมหิวเข่านะครับผมกับสีมาหาแนวกินแรงนะครับผมจะมาหาแนวกินแรงวันนี้ก็จะไปเดินตลาดกันนะครับผมที่นี่แหละแถวเอ่อปทุมนนทบุรีตัวนี้มันขึ้นนนทบุรีเห็นบ่หากินข้าวก่อนหิวเข่าแห้งเพิ่งเลิกจากกองถ่ายก็หิวมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตลาดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมไม่เคยมานะครับผมเข้ามาครั้งแรกนะครับผมไปดูกันเลยนะจ๊ะผู้สาวหลายบอต้องไปเบิ้งพี่น้องผู้สาวหลายบอผู้สาวหลายบอไปจะแต่ไม่บอหรือแต่แต่ไหลบอกะว่ากันไปพี่น้องเอาไปเบิ้งกันย่อปากประเดี๋ยวไรศูนย์หิวเขา ตอนนี้ก็เข้ามาในตลาดแล้วนะครับผมอุ้ยมีน้องมีน้องแพะด้วยนะครับผมป้อนนมแพะเหรอเนี่ย มันกัดปะเนี่ยพี่น้องมันกัดอยู่บ่ ผมบ่เคยป้อนอยากป้อนแม่แห้งไหนวะ
โอ้ยหมูก็จะหักเนี่ย
เออมาขึ้นอุซี่แถวะ หมูขึ้นอุซี่เลย เอ่อ อันนี้มันเป็นของของเงินแพะเอาหมูก็กินได้ใช่ไหมก็ขึ้นมาดีจัง ลอง ซื้อสองอันนะครับผมอันละอันละสิบบาทนมเย็นๆเลยให้หมูกินได้พนาพันบาทถือไปเนี่ย อันโนซี่ดูดในเอา
ว้าย
จุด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 
ดูด้วย
เตะหมูกินได้เหรอเนี่ย จริงๆเหรออันนี้แพะหรือหมูเนี่ย อุ้ยเอามาไกลๆเนี่ยเอา เอานี่มันหมูบ่นี่ตัวนี้มันหมูบ่นี่โอ้ยจูบมือกูสู กัดบ่นี่ ไอ้กูตื่นหมู หมูมันแหบพี่น้อง
เอามาเลยติ
บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายซีแฮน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  ซีแฮนซีแฮน สิบบาทอันละสิบบาทพี่น้อง ตลาดนี้ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยมาเดินนะ เหมือนเหมือนเคยแต่ก็ไม่เคย วิร้านเยอะแยะเลยเนาะ
เออ ไม่เสียสี่สิบบาท
นูซีเธอสวัสดีแฟนคลับเดี๋ยวเธอมาทำฉันน่ะนะ
เอาสวัสดีโอ้สวัสดีค่ะม่วนด้วยค่ะเจ้าเนาะบ่ฮอดข่อยเนาะ
มันเห็นแล้วล่ะได้ยางน้ำฉันนี่รวดเขาจะว่าฉันยางคนเดียวแบบเปียวเปล่านมโสด หอยอ่ะตลาดหอยอ่ะ หอยอ่ะ หอยอ่ะ โอ้ยเสียนยากขึ้นโมโหหิวเข่า อยากกินเอียงกระแทกปากแห้งในบอ
เออซ่อนได้กินอยู่บ่
เอาเงินมาเนี่ย
พี่จะซ่อนได้
หิวข้าวเวอร์หิวข้าวเวอร์หิวข้าวเวอร์นุชซี่ไปทางโซนนู้นไหมน่ะ
เออส่วนผล
โซนนู้นอาหารเยอะแน่เลยเอาฉันตื่น เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเสื้อเสื้อคือสวยเท่นี่ กินก้อนได้ว่าขอลอง มากิน นี่เด้เธอข้างเทิงกับพี่ไป ไปตีมารุกุกูบ้าง
เป็นอาหารนั่นพวกตำบักหุ่งตำเซลมอนนี่
หรอ เธออยากกินส้มตำอะไรก็กินทั้งวันแล้วนะส้มตำเนี่ย
ไปไปเรียกไป
ถ้ากินก็ไปขึ้นชั้นสอง
มีตำถาดความ ตำถาดตำ
เออเออเออ เออเปิดเพลงถึงใจอยู่อยู่กินอยู่ร้านนี่พี่น้อง เพลงนี้มากอยู่
ว่าก่อนอย่างนี้นี่ละ
เอาเปิดเพลงถึงใจฉันกับเขาเลยแล้ว แต่บางเทื่องมีบอขนาดล่ะ หิวข้าวมากเวอร์เออ
ต้องมือสั่นนี่
นั่งนี่ได้ไหมนั่งนี่ได้ไหม นั่งไหมโนซี่สีมาโพ
ก็นั่งหมดแสงนะครับ
โอ้ยนางใส่กับงามเบิดหรอคนมันสีงาม
จ้า
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าคนเป็นบ้าเป็นบ้าที่ไหนล่ะที่นี่ ครับผม อะไรเมนูแซ่บๆแนะนำเนี่ยเอี้ย
มีหลายจ้า
แมนบอ
จ้าเชิญเลยจ้า
เห็นอ๋อเยอะมากเลยอ่ะ
พยาบาลไทยแลนด์แม่นบ่จ้า
ฮะยังก่อนนะ
พยาบาลไทยแลนด์แม่นบ่
แมนครับไทยแลนด์นี่แหละครับ
ตัวจริงแล้วนะ
เดี๋ยวเจ้าจะสั่งอะไรหนึ่งผู้ละอันเอา
ลายมือบ่นี่
จ้า
เอาทำอยู่ก่อนเนาะ เบื้องต้นเนาะ
ตำตัวบักหลายหนึ่ง
เออ สร้างไปหลายอย่างพี่น้องสร้างได้จ้า
เจ้าแนวสดน้ำอื้อหยังสดน้ำบ่นี่
บ่มี
คือบ่สดแหน่
นี่แต่น้ำเปล่านี่ล่ะเอาอยู่บ่
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่
เออเอาแม่
เขียนจ้า มันอยู่ฝั่งเจ้าปากกา พ่อเอาแนวสดอันเดียว
บ่แม่นคนที่เจ้าให้
เออว่ากันไป ว่ากันไป
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
มาละจ้ายั่วๆจ้าโอ้ยตำไทยบ่นี่จ้า ตำไทยก็มีอันนี้ตำไทยตำไทยตำลาวไหห่วงนะฮะเดี๋ยวซิมตำไทยก่อนก็ได้ ซิมทุกตำเลยตำไทยก่อนนะคำแรกก็เป็นยังไงบ้างนะ อืม
เอ้า
อืม
เอ่อ
อร่อย อืม ยำปลาแซลมอน อืม ครับ ได้ยินเสียงป่ะพี่น้องอืม อืม นัวมาก อ่าข้าวหมูย่างพี่น้อง สูตรอ่าบริษัทฟินแลนด์ อืม หอยอ่ะ แซ่บ หอยอ่ะอร่อยมากเลยนะหอยอ่ะ อืมอ่ะ อืม ใบประบกพี่น้องเรียกย้ำใน หอยแครงกินแม่กินเลยกินเลย อืมแซ่บ นี่หอยแครง อันเนี้ย
ทันอยู่เนาะ
อืม อืมอร่อยอ่ะ
เขาอยู่ทางก็ผู้ใหญ่บ้าน
อืม ยั่วมาก แซ่บกว่า หาดหาดเลยอ่ะ แต่ว่ากินน้ำข้าวเหนียวแซ่บพี่น้อง เมนูข่อยกับมีตอนนี้ครับตอนนี้พี่น้อง เห็นบ่ อืม ตำไทยกับแซ่บดีเออ จำ อืม เน้นเข้าไป โมโหหิว หิวแห้ง ขอบคุณครับ ป้าดดูสิ เออ
น่ากินเขาก็หลายแถบบัดนี้
ซอยกันเด้อ
ว่าแล้ว อุ้ยเอาไว้เงียนอันนี้ซะคุณ
ทำทานเนี่ยเขาต้องเสียกินกันต้องเสียกินคนเดียว
เขาอยากซีว้ายเป็นบ้า
เสียซิซิซิมอนด้า
ขอช้อนกลางหน่อยนะคะ
ฉันน่าซิมอนด้า
ขอช้อนกลางหน่อย
เออเป็นเพชรแต่ปะ อืมว่า
อะไร อะไรแดน โอ้ เอ้า สัตว์พลาดแล้วกูนั่งหัวต้องคีบน้ำแข็งให้มึงด้วย
อืม แบบ หลายครับมึงเนี่ย
มาหกอยากกลับ
ทางไหนออกอ่ะ รถเราอยู่ไหน นี่เหรอ ต้นไม้ต้นตาลอ่ะ ซื้อแนวกินไปฝากหมูอันนักแสดงน้ำกันเพิ่นบ่มาเพิ่นอยู่โรงแรมก็ได้ซื้อไปฝากเขา ซื้อไปฝากแบบแมทธิวบักกันเนียงกันเออเขาบ่มาเขานอนอยู่เขาอีกขาดมาว่าซั่นก็ได้ซื้อไปเขากิน เขาอยากกินอันเขาอยากกินอัน ขนมปังประธานเซเว่นพนากันเลยว่าเอ๊ะ ก็เลยซื้อไปเขากินไอ้พี่น้อง อยากไม่อยากก็แล้วแต่ซื้อกินรวด คือไม่ได้ใส่ดีเท่านั้นเนาะ พ่งภาพแถมทอง ฮอน โอเคพี่น้อง คลิปต่อไปคลิปนี้กับผ้ายางตลาด โอเคพี่น้องนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ให้ดูนะครับผมการมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้ว ใช้ชีวิตกลางคืนอย่างไรนะครับผมมันไม่เหมือนบ้านเราบ้านนอกบ้านเรานะครับผม นี่ละเวลาไปงานกับมาหากินเสียพี่น้องนะครับผมเออต่างบ้านต่างเมืองนะครับผมคิดหอดลูกคิดหอดเมียอยู่แต่ว่าก็อดเอาหาเงินหาค่ำนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง พี บี ฟินแลนด์ Channel นะจ๊ะ
Zombie Apocalypse.